ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะคะแล้ววันนี้เราจะไป ถ่ายคลิปหลังบ้านก่อนนะฮะ เราจะมาแต่งหน้าเลโกลัสกันนะฮะ โอเค หาที่ถ่ายคลิปเงียบๆก่อนนะฮะ รูปที่เราจะเลือกนะคะ จะเป็นรูปนี้ค่ะ <laughs> นี่นะคะ โอเค เราจะแต่งหญิงให้เลโกลัสกันนะคะ ดูนี่นะ นี่ โอ้ สวยนี่ มาดูรูปที่เราแต่งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ โอ้ my god ดูรูปนี้ อันนี้สวยเป็นหญิงไปเลย นี่ดูโฟโต้ดิคะ โอ้ นางแต่งหญิงขึ้นมากสวยเหมือนตุ๊กตา เนี่ยมองกี่ทีก็สวย เธอเป็นคนสวยโฟโต้เป็นคนสวย เนี่ยเอลิจาวุนเป็นคนตาโตสวย คือไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนสวยเท่าเขาตอนหนุ่มๆเลยเป็นผู้ชายที่สวยเหมือนผู้หญิงอะ เนี่ยสวยเนาะ อันนี้นะแต่งหญิงด้วยรูปนี้ดูสิ สวยใช่ไหมล่ะคะ อย่าสวยอย่า เอามาดูรูปนี้บ้างนะคะ อาฮะ นี่มัน โอ้ my god สาวทานหรือสาว